คะ แม่ปูเดี๋ยวเพนจะเข้าหาหลังบ้านนะคะแม่ปูขา ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แก้วนะคะแม่แก้วก็เสิร์ฟน้ำมาให้นะคะสองเลยบอกพี่เพนก็ทำคลิปดีแล้วครับขอบคุณนะคะน้องชายขอบคุณมากๆเลยตอนนี้ก็มีคลิปอยู่ในสต็อกอยู่แต่ว่าวันนี้วันนี้วันศุกร์เมื่อวานลงแล้ววันนี้อาจจะยังไม่ลงอาจจะเว้นอาจจะไปลงพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อาจจะมีหนึ่งคลิปหรืออาจจะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งอ่าหนึ่งอะไรนะหนึ่งพรีเมียร์ยังไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าพรีเมียร์อาจจะไปลงวันอาทิตย์จะดูอีกทีหนึ่งก่อนนะคะว่าจะเป็นอะไรยังไง ส่งเลยบอกว่าสวัสดีค่ะแม่แก้วนะคะ ขอบคุณแม่ปูนะคะ แม่แก้วบอกว่าสวัสดีรอบห้องค่ะนะคะกำลังใจรัวๆนะคะจากอ่าแม่ปูนะคะคุณตาคำคูณบอกว่าคุณชบาสวัสดีครับนะคะจาก จากคุณตาคำคูณนะคะแม่ปูบอกว่า love love ยี่สิบเอ็ดขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ส่งเลยบอกว่าพี่เพนทำคลิปดีแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีทุกคนค่ะจากแม่ปูนะคะน้องปู love love จากพี่เจนนะคะ มาดามมงพูก็ให้กำลังใจมาแม่ปูก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะปูปูสวัสดีค่ะจากสองเล่นะคะสวัสดีค่ะปูนาจ๋านะคะจากแม่เจนจิลาเอ้ยจากคุณมณีฉายนะคะขออภัยค่ะ อ่าเห็นไหมแม่ปูปล่อยคลิปแล้วทุกคนแม่ปูปล่อยคลิปแล้วนะคะ เมื่อกี้เห็นแป๊บๆเด้งมานะคะอะไรนึ่งมะนาวนะแม่ปูอะไรนึ่งมะนาวนะ อ่าสวัสดีค่ะทุกบ้านนะคะจากมาดามเมืองโพนะคะ แม่แก้วก็สวัสดีค่ะคุณสองเล่นะคะสวัสดีแม่แก้วจากคุณมณีฉายนะคะ อ่าพี่ปูเพิ่งตื่นเหรอครับนะคะจากสองเล่นะคะป้าตู่บอกว่าสวัสดีค่ะลุงป้าสวัสดีค่ะป้าตู่ สวัสดีค่ะป้าตู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณป้าตู่มากๆค่ะแม่แก้วบอกว่าสวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะป้าตู่บอกว่าสวัสดีค่ะคุณเจนนะคะยุ่งอยู่ในครัวค่ะทุกคนได้เลยค่ะได้เลยแม่ปูแม่ปูจอดได้เลยนะคะขอบคุณแม่ปูมากๆป้าตู่บอกว่าสองเล่สวัสดีค่ะนะคะแม่แก้วสวัสดีค่ะจากคุณชบานะคะแม่ปูก็บอกว่าตื่นตีห้าจะเล่นะคะจากแม่ปูนะคะป้าตู่บอกว่าสวัสดีค่ะคุณปูจ๋านะคะ ป้าตู่สวัสดีค่ะจากคุณชบานะคะ คุณชบาบอกว่ามาดามสวัสดีค่ะนะคะ คอมเมนต์นะคะจับไม่ได้แป๊บนึงนะคะ จับแล้วก็เลื่อนนะคะ คุณตาคำคุณก็ทักทายคุณมณีฉายนะคะ คุณชบาก็บอกว่ามาดามสวัสดีค่ะนะคะป้าตู่บอกว่าสวัสดีค่ะคุณชบานะคะปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะปล่อยคลิปเมื่อกี้นะคะบ้านแม่ปูนะคะไปทานกันได้นะคะปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะบ้านแม่ปูนะวันนี้เราอิ่มอีกแล้วสองเล่วันนี้เราได้กินปลากระพงนึ่งมะนาวอีกแล้วสองเล่บ้านแม่ปูบ้านแม่ปูไปไปเราไปกินปลากระพงนึ่งมะนาวที่บ้านแม่ปูกัน คุณชบาบอกว่าปูปูดีจ้านะคะกำลังใจจากสองเล่นะคะจากมาดามนะคะแม่ปูบอกจอจอนะคะขอบคุณนะคะกำลังใจจากแม่ปูจากมาดามเมืองโพนะคะสวัสดีคุณสตอรี่ข้างทางนะคะจากป้าตู่นะคะขอบคุณป้าตู่มากๆค่ะ พี่นางแรมบอกว่าป้าตู่สวัสดีค่ะนะคะหัวใจบวกๆจากแม่แก้วนะคะน้องชายสองเล่บอกว่าขอตัวไปก่อนนะคะนะคะสงสัยหม้อข้าวจะไหม้แล้วนะคะ <chuckles> คุยเพลินคุยเพลินใช่ไหมสองเล่อ่าระวังแม่จะแม่จะบ่นนะหม้อข้าวไหม้อีกแล้วเนี่ยเหม็นข้าวเหม็นข้าวไหม้อีกแล้วนะเล่นะ <chuckles> สวัสดีครับคุณลุงคำคูณนะคะอ่าจากป้าตู่นะคะกำลังใจสวยๆจากพี่นางแรมนะคะสวัสดีค่ะคุณมะนาวนะคะจากป้าตู่นะคะคุณมะนาวไม่มามาแต่ปลาปลากระพงนึ่งมะนาว <chuckles> ปลากระพงนึ่งมะนาวของของ คลิปที่บ้านบ้านแม่ปูจ้าป้าตู่บอกว่าแม่แก้วสวัสดีค่ะนะคะสองเลขไปไหนสองเลขไปไหนนะคะป้าตู่บอกว่าสองเลขไปไหนป้าตู่เพิ่งมานะคะ <chuckles> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆ ตอนนี้เอ่ออยู่ด้วยกันอีกสักห้านาทีนะคะทุกท่านอีกห้านาทีเนาะเราก็จะได้สี่สิบนาทีนะคะเราก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณห้าท่านที่อยู่ด้วยกันกับสามสิบหกนาทีนะคะตอนนี้นะคะ อ่าคุณตาคำคุณบอกว่า เอฟ ซี ป้าตู่พาทำสวัสดีครับนะคะจากคุณตาคำคุณนะคะ ป้าตู่ก็ให้กำลังใจมารัวๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆ ตาเป็นข้างขวาเป็นกระตุกแรงมากตอนนี้ คุณตาบอกว่าบ๊ายบายคุณตาจะไปใส่บาตรแล้วเนาะขอบคุณมากค่ะพอดีเลยทุกอย่างเหลือห้านาทีใช่ค่ะใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะพี่สาวนางแรมจ๋าขอบคุณมากๆ กำลังใจรัวๆจากป้าตู่นะคะขอบคุณคุณตาคำคูณมากๆนะคะขอบคุณมากๆคุณตาคำคูณน่าจะไปรอใส่บาตรนะคะ อนุโมทนาสาธุกับคุณตาด้วยค่ะ ขอบคุณอ่าสติกเกอร์สวยๆจากป้าตู่นะคะขอบคุณมากค่ะ ตาข้างขวามันกระตุกแรงมากเลยทุกคน